พี่เอิญครับไอ้เจ้าเนี่ยเด็กใหม่เป๋อป่องเนี่ยถ้ามันเข้าไปแล้วมันไม่อยากโดนกระดุ้ยเนี่ย
อืม
มันมี การที่แบบจะเตรียมตัวได้ยังไงบ้างอ่า
อ๋อมันต้องเริ่มจากเปลี่ยนแปลงลักษณะทางกายภาพ <laughs> เริ่มจากง่ายๆต้องเริ่มจากการเดินการเยื้องย่าง <laughs> การเดินนี่ต้องเปลี่ยนหน่อยเราจะไปเดินคอตกห่อไหล่อย่างเงี้ยไม่ได้ไม่มีราศีไม่มีรังสีอำมหิต
อืม อืม
ต้องเปลี่ยนการเดินก่อนเดินยังไงให้มันซับโกเดินยังไงให้มันซับทรงองค์นารายณ์ให้มากที่สุดอะไรประมาณนี้ครับก็จะมีวิธีการเดินครับ
อืม อืม อ่ะกราบอาจารย์ให้อาจารย์สอนหน่อยสิ
<laughs> ครับผม
<laughs> เดี๋ยวโดนหนมน้าเนี่ย อยากกระดุ้ยผมเลยนะอ่ะทำยังไงพี่เอิญพี่เอิญพี่เอิญสอนสอนน้องหน่อยอ่ะ
มันก็ต้องเริ่มเดินหลังต้องแอนอย่างนี้แอนมาอย่างนี้หน่อยขาต้องอย่างนี้มือเนี่ยต้องแปรๆหน่อยอ่าเวลาเดินต้องกวัดแกว่งเหมือนเสมือนเป็นฝีจักรแล้ด้วย
อ่า
อ่าเหมือนเป็นฝีจักรแล้หน่อยแล้วเวลาเดินหน้าต้องหน้าต้องอยู่แล้วอ่าแล้วเวลาเดินนี่เดินแบบเดินแบบปรีไปเลยนะ เดินแบบอย่างนี้
คือถ้าไม่อยากกระดุ้ยต้องคิดนะว่าถ้าไม่เดินนี่มันโดนกระดุ้ยแน่นอนอ่ะ
ปีกต้อง ต้องเดินแบบซับซับทรงหน่อยซับโกหน่อยอ่าเป็นโกแล้วอ่ะหน้าต้องเชิดกว่านี้หน้าต้องเชิดกว่านี้หน้าต้อง
อ่ะ
<laughs> โยกหน่อยแขนต้อง
โยกหน่อยโยกหน่อยเออ
โยกอ่าอ่า
เออ เออ <laughs> เออ
เดินแบบไม่กลัวใครอ่ะอ่าอ่าอ่า
ซีเลงไอ้สัตว์อย่าซีเลงได้ข่าวมึงซีเลงเดี๋ยวมึงได้สู้เลงเย็ดแม่ซีเลงไอ้สัตว์อย่าซีเลงนะเลือดนักเลงกูไม่เคยได้ทิ้งกลิ่นเย็ดแม่ซีเลงไอ้สัตว์อย่าซีเลงทำทรงทำยืด